ครับรถเกี่ยวแม่มวยพ่อสวัสดีครับเบอร์โทรรถยังครับแม่
ศูนย์แปดเก้าจะมึงไล่ขึ้น
ศูนย์แปดเก้าครับผม
สองสอง
สองสอง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามครับติดต่อเลยครับรถเกี่ยวพ่อสุวรรณครับผม
พอ ส่วน
บ้านพันขางครับผม ครับ
ว่าตัว
นี่ครับ
มันหาตะเลียง
<laughs> นี่ครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผม นี่มาเบิงเป็นกำลังใจกันนะครับผม
ฝนตกกับเจียว
ครับตามเบอร์โทรนะครับผมครับติดต่อติดต่อได้ครับผมแถวบ้านเฮาครับ สวัสดีครับผมช่อง YouTube ครับคนบ้านนอกมือนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับมือนี้สิพามาเกี่ยวเขาหน้าปังรอบสองครับที่ไร่อภิชัยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิมี โตหนูให้เฮา ไล่คุบบอแล้วก็มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้จักตันครับ มือนี้ครับเพิ่นสิเกี่ยวจักไร่ครับผมไปติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับผม ครับครับคุณครับผม รถกำลังมารถกำลังมาครับ
แปดบาทแปดบาท มันไปขายใส่หรือไม่บู
ครับ
อยู่ไหมพี่เจ้าไปขายใส่ สั้นตัว
ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบบ่
แม่น
ครับราคาเขานาปังรอบสองเนาะครับผม
นักแบบไหนเลยจะตังค์เลยจะตังค์พวกนู้นรักจิบตังค์เอา
ถ้าติดตามรับชมกันครับว่าสิได้จักอุ้มครับ
แต่เท่าตังค์ยังขาย
ข้าวห้าไร่ครับเพิ่นเกี่ยวห้าไร่ก่อนอยู่นี่ก็ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับหน้าเพิ่นครับผม เพราะว่าเฮ็ดหน้าปังน้ำกับหน้าปีน้ำแจมกัน
โอ้โหเราเว้ย
โอ้ขึ้นขึ้นจอมแล้วครับผม
อุ้มแล้ว
ขึ้นอุ้มแล้วครับ
สองอุ้มไม่หรอก โอ้ยไปสองอุ้ม เอาปองมาเทก่อนเด้อแม่นมันก็ได้หลายอุ้มเด้อ เอาลงในผู้ผ่าน
นี่ครับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับ
ผู้ รถ รถรถรถเกี่ยวอะไรก็ พ่อสุวรรณ ครับรถเกี่ยวรถเกี่ยวพ่อสุวรรณครับ นี่ครับรถเกี่ยวกับรถตรง รถพ่อสุวรรณครับบ้านพันขางนะครับผม นี่ครับ โอ้ขึ้นจอมแล้วครับผมครับพี่น้อง เอาพ้นน้ำหนักดีขนาดครับผม ว้าวว้าวว้าว ครับเทแล้วครับเทแล้วครับ อันนี้คลิปนี้ผมเอามาฝากพี่น้องครับนี่เป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาลครับผม ของวิถีสารคนบ้านนอกวิถีสารบ้านเฮาครับผมวิถีสารบ้านพันขางครับผม ครับ คนได้อุ้มหนึงแล้วผมจะเทเขาแล้วครับผม อุ้มนึงนี่ประมาณเจ็ดตันครับนั่นนั่นนั่น ประมาณสองบ่ครับ ฮอดบ่
อ่าสองตันสองนี่ละ
ประมาณสองตันครับ อุ้มหนึ่งครับนี่ครับ ครับ อันนี้พ่อสันกับมาน้ำคนมา เลาะหนู <laughs> ครับเทเลยครับเทแล้ว อันนี้ตาเถยตาเถยกับมาน้ำครับมาส่งมาเบิ่งกันมาซอยเบิ่งกัน ชมเชยมาชมเชยครับ นี่ครับโอ้ ในอุ้มหนึงนะครับผมนี่ เปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปังรอบสองครับผม เกี่ยวข้าวนาปังรอบสองแล้วก็สิลงหน้าปีครับ นี่ครับ รถเกี่ยวพอสุวรรณนะครับผม บ้านพันขางครับผม สอสุวรรณ ที่ไร่อภิชัยครับ นี่ก็คืออุ้มแรกครับผมอุ้มแรกอะเต็มแล้วเป็นจอมมากกับมาเทใส่รถ ครับ ครับก็เป็นเบา เล่าเป็น เบาก็ เบาพ่อสุวรรณก็มา เกี่ยวครับมาเกี่ยวให้ครับรถพ่อสุวรรณครับผม พ่อสุวรรณรถเกี่ยวบ้านพันขางเขาเนี่ยแหละครับผม <coughs> เบาเบา ครับ เบาแว่น ครับคนมาเกี่ยวเขาให้ครับนี่ครับคนเป็นอ่ากับมือหนึ่งครับมือหนึ่งบ้านพันขางครับผม รถเกี่ยว กับที่หนึ่งครับผม วิธีการก็เกี่ยวกับมาเทลง รถนี่รถก็เป็นรถดำครับรถตรงเขาเลยละ รถเกี่ยวกับคันใหญ่ครับคันใหญ่อยู่นี่ครับอยู่บ้านพันขางเขาก็เราเป็นคันใหญ่ เป็นหน้าลุ่มครับผม
คือเอา แถมยางยาวไม่ได้นะ จะหนีจะหนีเพื่อน คือความหมายคือเขา ว้ายเคยมีแบบนี้ คนมันอยู่ในอีตุ้ม
เดี๋ยวแล้วครับกลุ่มหนึ่งครับผม
เขาถ่ายยังไงด้วย เห็นบ่น้องมันยกขาลงไป เรา แค่เขา
กลุ่มหนึ่งก็ไปออกไปแล้วครับผม เบาเพิ่นขับออกไปเลยครับผม นี่ครับ ไปต่อครับผม อยู่นี่ก็ไล่อภิชัยก็ เกี่ยวหาให้ครับหน้าปังครับ ครับรถเกี่ยวแม่มวยพ่อสวัสดีครับเบอร์โทรรถยังครับแม่
ศูนย์แปดเก้าจะมึงไล่ขึ้น
ศูนย์แปดเก้าครับผม
สองสอง
สองสอง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามครับติดต่อเลยครับรถเกี่ยวพ่อสุวรรณครับผม
พอ ส่วน
บ้านพันขางครับผม ครับ
ว่าตัว
นี่ครับ
มันหาตะเลียง
<laughs> นี่ครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผม นี่มาเบิงเป็นกำลังใจกันนะครับผม
ฝนตกกับเจียวสิ
ครับตามเบอร์โทรนะครับผมก็ติดต่อติดต่อได้ครับผมแถวบ้านเฮาครับ
ไปเอาหม้อน้ำรถ
มีผู้ไล่
รถทันได้แล้วอยู่ ร้านฟังสุด
หนูชอบมันกับบ่แซ่บเนาะเขาก็อยากไล่แหละเนาะ
ร้านร้าน
ครับถาเบิ้งครับ ถาเบิ้งหนูมีตัววะครับมื้อนี้ครับผม
เออข่อยมั่งไปเฮ็ด
ครับก็เกี่ยวเข่าหน้าปังครับรอบสอง ก็ แล้วแล้วครับแล้วหน้าเดียวครับผม ที่ไร่อภิชัยครับ ก็จะอยู่ประมาณสองอุ้มครับขึ้นจอมขึ้นจอมสองอุ้ม ครับ ก็เรียบร้อยครับได้สองอุ้มครับผมน้าหาไรครับผม ที่ไร่อภิชัยครับผมนี่ครับเรียบร้อยได้สองอุ้มครับผม ผลผลิตครับ แล้วพอกันไหมครับผม อีพีหน้าครับ <laughs> ไอ้ โอ้ยคุบหนูไปเลย โอ้ไงเนี่ยครับผม เอาเอา เออสุดยอดสุดยอดครับผมไป ครับรถเกี่ยวแม่มวยพ่อสวัสดีครับเบอร์โทรรถยังครับแม่
แปดเก้าจะมึงไล่
ศูนย์แปดเก้าครับผม
สองสอง
สองสอง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามครับติดต่อเลยครับรถเกี่ยวพ่อสุวรรณครับผม
ส่วน
บ้านพันขางครับผม
ครับ
นี่ครับ
มันหาตะเลียง
<laughs> นี่ครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผม